สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับผมนึกในใจนะครับคุณบริพันธ์พ่อแฟนอ่ะ
ครับ
เขามาชวนอ่ะจังหวะนั้นเราก็ชอบลูกสาวเขาอะนะ
ครับ
ถ้าปฏิเสธนี่มีหวังโอกาสจะได้ลูกสาวเขามาเป็นภรรยานี่หายไปแน่นอน
ใช่ครับ
เลยตัดสินใจสมัครทำธุรกิจต่างชาติจากพ่อแฟน
ครับ ครับ
เป็นไงบ้างครับพอมาเริ่มต้นทำ
คือบอกตามตรงนะครับว่าสินค้าเขาก็ดีนะครับ
ครับ
แล้วก็เวลาไปงานสัมมนาปุ๊บมันก็สร้างแรงบันดาลใจได้จริงๆนะในเรื่องของรายได้อะ
ครับ ครับ
แต่พอทำไปทำไปอะสิ่งที่ เราลงไปเนี่ยมันไม่ใช่ไงครับ
อ่า
มันจะต้องลงไปตลอดลงไปตลอดต้องรักษายอดไงครับต้องลงไปตลอด
มันก็เลยเหมือนกับว่า
ครับ
เรารู้สึกว่าเราอาจจะไม่เหมาะจริงๆบริษัทเขาก็ดีนั่นแหละแต่อาจจะไม่เหมาะกับตัวเรา
ใช่ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เลยเฟดออกมา
กว่าจะเฟดออกมาได้นี่ ทรมานมากเลย
ครับ
คือธุรกิจอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเกิดยากตายทรมานนึกออกไหมครับ ก่อนตายยังมีหนี้ติดมาด้วยไง
อ๋อ
นี่ไงครับมันจึงทรมานมากผมหมดรถไปคันหนึ่งนะ
ครับ
แล้วก็มีหนี้ตามมาอีกเกือบล้าน
ครับ
นะครับ
แล้วพ่อแฟนว่าไง
ก็
พอเขาเห็น ว่าที่ลูกเขย
ครับ
หมดรถไปคันหนึ่ง
ครับ
แล้วก็หมด มีหนี้มาอีกเกือบล้าน
ครับ
คนชวนว่าไงฮะ
เขาก็ทำหน้าบอกไม่ถูกนะครับทำหน้าน่าสงสารมากเลยนะครับ
ฮะ ฮะ
ผมก็โอเคละไม่เป็นไรเราก็สู้
เขาก็หวังดีนะ
ใช่ครับเขาก็หวังดีอยู่แล้วครับผมก็เลยสู้ชีวิตนะครับจนกระทั่งเราทำไปตอนปี36แล้วก็ปี38แต่งงานนะครับแล้วก็ออกจากราชการนะครับมาอยู่องค์กรเอกชน
เออเขาก็หวังดี ครับ อ่า
ช่วงจังหวะปี39ถึงปี50นี่เป็นจังหวะที่ซ่อมชีวิตจริงๆนะอาจารย์
ซ่อมชีวิต
ครับหมายความว่าต้องทำทุกอย่างเพื่อให้หนี้หมด
อ่าฮะ
ทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองรอด
ครับ
ครอบครัวรอด
ครับ
นะครับผมก็เลยเข้าสู่องค์กรเอกชน แต่ผมเป็นคนที่มีพรสวรรค์ในเรื่องของการพูดมาหนึ่งอย่างแล้วก็ทำงานในเรื่องของการพัฒนาองค์กรนะครับ ทำให้ผมเจริญเติบโตในองค์กรเอกชนไวมาก
ครับ
หมายความว่าเข้าไปอยู่ในองค์กรใดก็แล้วแต่ถามเขาก่อนเลยว่าตำแหน่งสูงสุดที่ผมจะไปอยู่เป็นอะไร
ครับ
ถ้าให้ตำแหน่งผู้จัดการผมไม่ได้ผมออกเลย
อ่า
ที่แรก5ปีก็ออกเลยครับ
ครับ
ที่ที่2เข้าไปปุ๊บได้ไม่นานลองถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องปุ๊บผมก็ออกเลยเพื่อที่จะซ่อมชีวิตให้เร็วที่สุดนึกออกไหมครับ
ครับ ครับ
จนกระทั่งอยู่ไปอยู่ไปนะครับก็ไม่มีที่ใดที่จะให้ ชีวิตผมได้จริงๆสักที่
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมครับงานประจำ มันเงินดีก็จริง มีรถประจำตำแหน่งให้มีห้องทำงานหรูๆให้ แต่ชีวิตก็เต็มไปด้วยพันธนาการนะครับ
ครับ
เต็มไปด้วยสภาวะแห่งความเคร่งเครียด
ครับ
เต็มไปด้วยสภาวะแห่งความกดดันหลายๆอย่าง
ครับ
คืออารมณ์ ความสุนทรีของผมมันหายไปเลย
ครับ
ผมจะต้องเอางานกลับมาทำที่บ้าน
ครับ
ขณะที่ผมกลับบ้านไปเยี่ยมพ่อแม่ในไร่นะครับ
ครับ
สภาวะจิตใจเต็มไปด้วยงาน
อืม
กลางคืนแทนที่ผมจะทอดลมหายใจเข้าออกในฝูงปลาแล้วก็แมกไม้นั้น
อืม
แต่กลับต้องมาคิดเรื่องงาน เอ๊ะวันจันทร์จะต้องทำอะไรบ้างนะ
ครับ
เข้าใจไหมครับพอเป็นผู้บริหารระดับสูงอ่ะมันเต็มไปด้วยพันธนาการเต็มไปด้วยผลประกอบการที่เจ้านายต้องการ
ครับ
มันก็เลยมีความรู้สึกว่ามันจะมีงานอะไรล่ะ ที่ทำให้เราเนี่ยรอดพ้นจากพันธนาการเหล่านี้ได้
ครับ
ปี 45 มาแล้วครับ Giffarine
อ๋อ
คนเดิมครับอาจารย์
ใครฮะ
พ่อคุณโอปอ
อ๋อพ่อภรรยา
อีกแล้วครับท่าน
ครับมาเล่าเรื่อง Giffarine ให้ฟัง
ครับ
แหมในใจตอนนั้นนะถ้าเป็นผมนะ
ครับ
บริษัทนั้นแกก็ชวนฉันไปนะ
ครับ
บริษัทนี้นี่พ่อก็มาชวนอีก
มาอีกแล้วครับ
ปฏิเสธยากไหมทีนี้
ผมใช้มืออย่างนี้ครับ หยุด
บอกพ่อตาเลย
ไม่ต้องพูด
เออ
แบบนี้อยู่ 5 ปีครับพอเวลาผมจะกลับไปบ้านนะครับ ไปเยี่ยมเขานะครับ
ครับ
เขาก็จะมานั่งเรียมผมและเพื่อจะพูดเรื่อง Giffarine
ครับ
โอ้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 หยุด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 ไม่ต้องพูดแบบนี้อยู่
ครับ
5 ปี
ตั้งแต่ปี45
ตั้งแต่ปี 45 ครับ
ก็จนถึงปี50
ครับ ผมสงสารเขามากเลยนะ
พ่อตาโอ้โหพยายามจะอ้าปาก
ครับ
ค้างไว้อย่างนี้เลย
ครับ
ฮะ
เขาเอาอาจารย์มาจากภาคใต้นะเอาคนที่ประสบความสำเร็จมาหาผมนะ
ครับ
ผมก็แบบนี้หมดหยุด
ครับ
ไม่ต้องพูด
ครับ
เพราะว่าหนึ่งด้วยจากสภาวะแห่งที่ว่าเราเข็ดแล้วอะ
เราซ่อมชีวิตมา
เราซ่อมชีวิตแล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างคือผมเป็นคนที่คือรักธรรมชาติมากๆอะ
ครับ
รักความสงบมากๆ แล้วก็อยากจะใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย
ครับ
ไม่ต้องการอะไรแล้วพอแล้ว
ครับ
นะครับ แต่สภาวะจิตใจลึกๆมันคิดอยู่นะ ว่าอะไรมันจะทำให้เราพ้นจากพันธนาการเหล่านี้
อืม แปลว่าในระหว่างที่เราปฏิเสธพ่อเนี่ย
ครับ
การซ่อมชีวิตของเราพูดง่ายๆจัดการกับหนี้สินก้อนใหญ่ก้อนนั้นเนี่ย
ครับ
มันหมดไปยัง
ก็มันค่อยๆดีขึ้นครับเพราะ
แต่ก็ยังไม่หมดซะทีเดียว
ครับผมทำงานหนักมากกลางวันนะครับทำงานกลางคืนเล่นดนตรี
ครับ ครับ
กลางวันทำงานกลางคืนเล่น
คือเราก็ยังมีหนี้อยู่นั่นแหละ
ก็ยังมีหนี้
แล้วมาใจอ่อนยอมหันมามองเรื่องราวของธุรกิจ Giffarine เนี่ยตอนไหนล่ะครับ
คือต้องขอเล่าเท้าความนิดหนึ่งนะครับ ผมได้มีโอกาสดูสารคดีเรื่องหนึ่งเรื่องฝูงควายป่านะครับ
ครับ ครับ
คืออย่างนี้ครับ มีฝูงควายป่าอยู่ฝูงหนึ่งนะครับ 400-500 ตัวกำลังแทะเล็มหญ้าอยู่กลางทุ่งหญ้าขนาดใหญ่
อืมครับ
นะครับ แล้วมีอยู่ตัวหนึ่งมันตกใจไม่รู้ตกใจอะไรนะครับ แล้วมันวิ่งแบบชนิดที่ว่าสุดๆอะและไอ้ 400-500 ตัวที่เหลือวิ่งตามอาจารย์คิดตามนะครับ
อ่า วิ่งแบบ ครับ ครับ
กล้องเนี่ยแพนจับไม่ทัน
อ่า
พอวิ่งไปได้สักระยะหนึ่งนะครับ ไอ้ตัวแรกที่วิ่งมันหยุด
ครับ
ไอ้400-500 ตัวที่เหลือมันหยุดตาม
อ่า
แล้วมันก็มองกันเองนะไอ้400-500 ตัวมันก็มองกันเอง คนหลายๆคนดูสารคดีเรื่องนี้ไม่คิดอะไรแต่ผมคิด ผมคิดอยู่เสมอว่าไอ้ทุกวันนี้ที่เราวิ่ง
ครับ
เราวิ่งไปไหน
อืมบางทีเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
เราก็ไม่รู้ไงเราทำงานซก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 เหนื่อยทั้งวันเลยนะครับกลางวันทำงานกลางคืนเล่นดนตรีบางครั้งนะครับต้องหารายได้เข้ามาเพื่อซ่อมชีวิต
ครับ ครับ
เราหาคำตอบให้กับตัวเองไม่ได้เลยเราวิ่งไปไหน
ครับ
นะครับจนกระทั่งปี 2550 ครับ
อืม
คุณโอปอได้มางานฉลองครบรอบ 11 ปีกิฟฟารีน
ครับ
ผมไม่มานะโอ้โหยังแรงอยู่ยังแรงอยู่ผมไม่มาคุณโอปอมานะครับ
ครับ ครับ
เขาเหมารถบัสกันมานะครับ วันนั้นพี่จำเนียรวิบูลย์ศิลป์รับเข็ม
ครับ
พี่จำเนียรวิบูลย์ศิลป์รับเข็มตำแหน่งแกรนด์พาราไดซ์
ครับ
ประวัติพี่จำเนียรมีรายได้จากงานประจำเดือนหนึ่งประมาณ 160,000 เป็น
ครับ
GM จบปริญญาโทเศรษฐศาสตร์
อืม
แล้วลาออกมาทำกิฟฟารีน คุณโอปอกลับมาจากวันนั้นด้วยไฟที่เต็มหัวใจอ่ะแล้วมาบอกผมว่าพี่ เราต้องทำกิฟฟารีนแล้วนะ
ครับ
ผม หันไปมองหน้าคุณโอปอ แล้วยิ้มหวานๆให้
ครับ
ถ้าอยากทำก็ทำเลย
อืม
โดยไม่ปฏิเสธแม้แต่นิดเดียว
ครับ
แล้ววันนั้น คุณโอปอก็เอาประวัติพี่จำเนียรมาให้ผมอ่าน
ครับ
สามบรรทัดสุดท้ายที่เขียนครับ ชีวิตทุกวันนี้มันมีอิสระมากจะไปไหนก็ได้ มันจึงทำให้ชนวนของคำว่าวิ่งไปไหนที่ติดค้างอยู่ในหัวใจผมมานานเนี่ย
ครับ
ปิ๊งทันทีเลยว่าเนี่ยใช่
อืม
แสดงว่า ธุรกิจเนี้ยมันให้คำว่าอิสรภาพแก่เราได้จริง
ครับ
มันสามารถปลดพันธนาการที่อยู่ในหัวใจเราได้จริง
ครับ นั่นจึงเป็นเหตุให้เราเนี่ยเริ่มพบทางสว่าง
ครับ
ว่าจริงๆแล้วธุรกิจ Giffarine เนี่ยคือคำตอบ
ใช่ครับ
แต่เรามีประสบการณ์การทำธุรกิจเครือข่ายมาก่อนหน้านี้ผมอยากทราบว่าพอมารู้จัก
ครับ
Giffarine แล้วมองเห็นความแตกต่าง
ครับ
ของธุรกิจเครือข่าย Giffarine อย่างไรบ้างเพราะพูดง่ายๆบาดเจ็บมาก่อน
ครับ
นะพอมามองตรงนี้ปั๊บความต่างที่รู้สึกทำให้เราตัดสินใจมั่นใจว่าจะฝากชีวิตไว้กับธุรกิจนี้คืออะไร
คืออย่างนี้ครับ เอาเรื่องแรกที่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดคือสินค้าต้องดี
ครับ
และที่กิฟฟารีนพิเศษมากเลยว่าสินค้าดีแล้วไม่แพงไง
ครับ
พอไม่แพงเสร็จปุ๊บ ผู้บริโภคสามารถใช้ได้ไง
ครับ
เขาซื้อเดือนนี้หมดเดือนหน้าเขาก็ต้องซื้อได้นึกออกไหมครับ
ครับ
อันดับที่2แผนการตลาดต้องทำได้จริง
ครับ
และไม่หนักจนเกินไป
ครับ
พอเห็นแผนการตลาดของกิฟฟารีนนะครับตำแหน่งขึ้นแล้วขึ้นเลยไม่ตก
ครับ
ไม่จำเป็นต้องรักษายอดโอ้อย่างนี้เราทำได้
ครับ
คนในองค์กรเราก็น่าจะทำได้
ครับ
นะครับ แล้วก็ ข้ออันดับที่3คือเรื่องของรายได้
ครับ
คือมันต้องได้แบบชนิดที่ว่า ไหลเข้ามาแบบชนิดที่ว่าเราไม่ต้องวิ่งจนเหนื่อยจนเกินไปนัก
ครับ
เราสามารถออกแบบชีวิตเองได้ครับหมายความว่ามีจังหวะพักบ้างมีจังหวะทำบ้างได้
ครับ ครับ
คือไม่ต้องวิ่งหน้ามันตลอด
ครับ
นึกออกไหมครับเมื่อเปรียบเทียบกับธุรกิจเก่าที่เคยทำนะครับกระดาษซับหน้ามันเปลืองมากอาจารย์เพราะหน้ามันตลอดเลยแต่พอทำกิฟฟารีนมันเบาสบายไงครับ
อืม ครับ
ตรงนี้แหละครับมันทำให้ผมมีอารมณ์ที่รันจวนตามตรงที่ว่าเราสามารถทำได้แล้วก็ มีจังหวะในการพักในการเดินในการพักในการเดินตลอดเวลาได้อย่างสบายๆด้วยอารมณ์อาร์ตของเรานี่มันจึงทำให้โอ้น่าทำ
ครับ มันเหมือนกับเราไม่ต้องแบก
ใช่ครับ
เงื่อนไข
ใช่ครับ
ที่ยากจนเกินไปจนทำให้ชีวิตไม่มีความสุข
ใช่ครับ ครับ
นะครับ
แล้วพอมาได้สัมผัสกับท่านประธานบริษัทคุณหมอต้อย
ครับ
ผมบอกได้เลยนะครับคุณหมอเนี่ยแบบเปรียบเสมือนแสงจันทร์นวลยวนใจที่ส่องให้กับผู้คนในยามค่ำคืนในเดือนมืด
อืม
บางคนเนี่ยนะครับในเดือนมืดเนี่ยชีวิตกำลังมืดมนนึกออกไหมครับไม่รู้จะไปทางไหน
ครับ ครับ
บางคนเนี่ยนะครับในเดือนมืดเนี่ยกำลังระทมทุกข์อยู่ในหัวใจ
ครับ
แต่มีแสง นวลๆออกมาเล็กๆซึ่งเป็นแสงประกายของคุณหมอแสงประกายของกิฟฟารีนให้เขาได้พอมองเห็นลายมือได้ได้พอมองเห็นทางได้
ครับ ครับ ครับ
นี่แหละผมจึงมีความรู้สึกว่ามันรันจวนจริงๆนะกับกิฟฟารีน
ครับ
มันน่าทำจริงๆ
ครับท่านผู้ชมครับเหตุผลต่างๆที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้ก็คงเกิดจากการสัมผัสประสบการณ์ตรงนะครับที่เราผ่านเรื่องราวต่างๆมามากมายวันนี้คุณบริพันธ์ถือว่ากำลังจะตัดสินใจไม่ใช่กำลังจะตัดสินใจนะฮะได้ตัดสินใจว่าจะฝากชีวิตไว้กับธุรกิจกิฟฟารีนเพื่อ
ครับผม ครับ
เป็นทางออกและเป็นคำตอบสุดท้ายให้กับชีวิตช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยกันต่อนะครับว่าแล้วคุณบริพันธ์ออกสตาร์ทเริ่มต้นกับกิฟฟารีนอย่างไรเดี๋ยวกลับมาคุยกันครับ
ถ้ามองเพียงแค่วันนี้พรุ่งนี้บอกได้เลยนะครับเดี๋ยวก็เลิกทำกันครับ ถ้ามองเพียงแค่ว่าเจออุปสรรคปัญหาแล้วไม่ไหวทำไม่ได้แล้วเดี๋ยวก็เลิกกัน
อืม ครับ ครับ
ผมพยายามจะให้เขามองไปในอนาคตว่า4ปีข้างหน้าคุณจะเป็นอะไร5ปีข้างหน้าคุณจะเป็นอะไรคือไม่ต้องเอาร่ำรวยมากหรอกแต่ทำอย่างไรให้ชีวิตคุณรอดได้